สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Ace Racer กันอีกเช่นเคยนะครับ ผม M4BILLS วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถสาย speed อีกคันหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะ นั่นก็คือเจ้า The Kitty นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟจีนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ skill ของเขาแล้วก็จะอธิบายกันให้ดูกันนะครับ คันนี้นะครับ The Kitty เป็นรถสาย speedster นะครับในระดับ Legendary นะ รถคันนี้จะอยู่ที่เลเวล 8 นะครับ ที่จะเอาไปทดลอง เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ Ultimate ของเขากันก่อนนะ Ulti ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะ เมื่อเราใช้ ulti นะครับ จะเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับรถของเรานะครับ แล้วก็จะเข้าสู่สถานะล่องหนนะ เมื่อเปิด Ultimate นะครับ เขาจะใช้ Heart of Speed ทั้งหมดนะครับ Heart of Speed ก็คือเป็นในส่วนของ Passive นะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเวลา 7 วินาทีนะ ในส่วนของเซิร์ฟเอเชียนะครับ เขาจะให้แค่ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ คือจะต่างกันประมาณ 10 กิโลเมตรนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าเรามี Heart of Speed นะครับ เราจะสามารถกดใช้ ulti เพื่อใช้ในคราวเดียว แล้วก็จะได้ชาร์จเพิ่มอีก 4% นะ ของเซิร์ฟจีนนะครับ ตัวนี้เขาจะได้ 4% ส่วนของเซิร์ฟเอเชียจะได้แค่ 2% นะ เป็นระยะเวลา 7 วินาทีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะอธิบายกันอีกนะครับ ในส่วนตัวนี้นะ เขาบอกว่าเป็นการเก็บ Heart of Speed ที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะ ทุกครั้งที่เราใช้ไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ไนโตรสีมันจะมีให้ทำสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับ จะสามารถเก็บได้3ชาร์จนะ แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของประสิทธิภาพเขาจะให้มา 5% นะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าของเอเชียมันเท่าไหร่นะ แต่อันนี้น่าจะได้เยอะกว่านะครับ ประมาณนี้นะ มาดูในส่วนของไนโตรนะ ไนโตรนะครับ ใช้เป็น 3x2 นะครับ ใช้ 3 ถังจะใช้ได้ง่ายที่สุดสำหรับการออกโค้งเข้าโค้งนะครับ เพื่อเป็นการเลี้ยงบูทม่วงให้ได้นานที่สุดนะ เพราะว่าคันนี้มันต้องเน้นออกตัวนะครับ เพราะว่า ulti จะค่อนข้างไว และถ้าเราไม่ออกตัวเราจะชนยับเลยนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายในส่วนของ ECU กันเลยนะ ข้ามไปเลยนะครับ ในส่วนของ ECU นะครับ ตัวนี้นะผมจะเลือกใช้เป็น Momentum 2 นะครับ เพิ่ม speed นะ แล้วก็ถ้าเราเล่นทีมนะ ให้ใส่เป็น Team Spirit ไปนะครับตอนนี้ก็ ผมใส่เป็น Super Charge นะ อันนี้จะเล่นโซโล่มากกว่านะครับ แล้วก็สามารถ Advantage นะครับ เมื่อเราขึ้นนำเราก็จะได้ speed เพิ่มมากขึ้นนะ ในส่วนต่อมานะครับ อันนี้จะมีเฉพาะของเซิร์ฟจีนนะ เราจะได้รับความเร็วนะครับ เพิ่ม 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถซ้อนทับได้ 3 ครั้งนะ เมื่อเราใช้ไนโตรเจนนะฮะประมาณนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนของแกนนะ ก็เลือกใช้เป็นตัวนี้เลย เพิ่มความเร็วนะครับ 1.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็สามารถ ออกโค้งได้ทันทีนะครับ ประมาณนี้เลยที่เลือกใช้นะครับ ในส่วนของถ้าเป็นของเซิร์ฟเอเชียก็จะใช้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราถนัดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาไปทดสอบกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นไงนะ โอเค หลังจากที่เราอธิบาย skill ทั้งหมดของเจ้ารถ The Kitty ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปเล่น ในกับบอร์ดกันนะครับ ว่ามันความเร็วเขาจะมากแค่ไหนนะ เดี๋ยวผมจะปรับ ในส่วนของชาร์จให้ชาร์จได้ไวขึ้นนะ เราจะได้เห็น การใช้ ulti ของเขาได้แบบ บ่อยมากขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราตามไปดูเลยครับ โอเค เรามาลองกันที่ด่านสนามแท็กกันก่อนเลยนะ อันนี้ก็ออกตัวขออนุญาตเก็บ ในตัวกัน อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมลืมอธิบายนะ เจ้ารถคันนี้จะสามารถ drift เพื่อเก็บไนโตรทะลุหลอดได้นะครับ นี่เวลาเรา ulti ก็ เข้าสู่สถานะล่องหนนะ นี่ ความเร็วนี้ สุดยอด โอ้ยชน คุมยากมาก นี่ โอ้โห อาจจะเงียบๆนิดนึงนะ คือ รถมันเร็ว คุม ตึงมือมาก โอ้ยชน คนแทบลอย โอเค ประมาณนี้ แต่คันนี้คือ ข้อเสียก็คือ <laughs> ชนบ่อยพังไวมากเลย มันแรง โอเค เรามาลองกันที่ด่าน Midnight Neon กันนะ ออกตัวเลย วันนี้ขอรีบเก็บในตัวกันช่วงโค้งแรก ตีละ นี่ โอ้โห ความเร็วนี่คือแบบ สุดยอด นี่อันตีเลย พยายามชนให้น้อยที่สุดนะ เดี๋ยวรถพังนะครับ นี่ รถ Kitty เซิร์ฟนี้ก็เร็วมากเลยนะ ค่อนข้างจะเร็วกว่าเซิร์ฟเอเชียค่อนข้างเยอะอยู่นะ นี่ ไปเลย ชิดซ้ายไว้เดี๋ยวเลยโค้ง นี่ติมา โอ้ยแรงแรงแรง รถแรงมาก ติมาแล้วครับไปเลย เหมือนอันติจะมาไม่ทัน มีขาดช่วงหน่อยนะ อันติส่งมาไม่ถึงนะครับ โอ้ยรถ แรงมากคุมยากโคตร แล้ว โอ้โห พังก่อนเข้าเส้นชัยพอดีเลยโอเคประมาณนี้นะ
书写着英雄的诗篇，未知等着我发现，看我穿越冰雪。
โอเคเรามาลองกันที่ด่านภูเขากันบ้างนะ ออกตัวเลย ขออนุญาตเก็บในโต๊ะก่อน เทมาครับไป โอ้โหชน โคตรแรงเลย พยายามคุมรถให้อยู่นะเนี่ย โอ้ย รถเขาแรงจริงๆนะ นี่สุดยอด โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิวเจ้ารถ Kitty คันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการรีวิวในส่วนของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ เพราะว่าในเซิร์ฟ อเมริกาเขายังไม่เอาเข้ามานะครับ ก็เลยแบบยังไม่มีโอกาสได้เล่นนะ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวแล้วนะ ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปติดตามเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง TikTok นะครับ ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลย สามารถไปดู gameplay ที่ผมจะลง เป็นรายวันนะ แล้วก็ไปทักทายกันได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ